เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ก็มาช้าหน่อยนะวันนี้ เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 22 แล้ว22 แล้ว วันนี้ก็ได้คุยกับรุ่นน้องนะคุยกับรุ่นน้องสรุปถามกันว่า หลวงพี่เราเกิดมาเพื่ออะไรนะเราเกิดมาเพื่ออะไร นะหลวงพี่ก็เลย บอกไปว่ามันถ้าในความเห็นของหลวงพี่มันก็มีอยู่ สองอย่างก็คือหนึ่ง เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเพราะว่า เขาก็ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแต่ว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญทำกุศล ก็เลยบอกว่าหนึ่งเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม สอง เกิดมาเพื่อสั่งสม บุญกุศลคุณงามความดีเพราะนั้นเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดีแล้ว อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเราใช้ความคิด เป็นทาสเราคือเอาความคิดเป็นเครื่องมือที่จะคิดที่จะมองอะไรมองโลกในแง่ดีเนี่ยนะเข้าใจตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ผ่องใส วันเวลาใดที่เกิดความทุกข์โศกเกิดความเศร้าสร้อยเกิดความกังวลใจ สติพึงจะได้มาบอกกับใจเราว่า ใจเรากำลังทุกข์แล้วนะใจเรากำลัง กังวลแล้วนะมีทางแก้ไขยังไงไหม รีบแก้ไขเลยได้ไหม งานด่วนกับงานสำคัญเราต้องทำงานอะไรก่อน นะจริงๆแล้วคนทั่วไปก็จะบอกว่าทำงานด่วนก่อนจริงไม่ใช่มันต้องทำงานสำคัญก่อน เพราะงานสำคัญมันเป็นเรื่องความเป็นความตาย ไอ้งานด่วนบางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยจำไว้เลยนะคุณโยมนี่คือวิชาชีวิต นะงานด่วนงานสำคัญเอางานสำคัญก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำงานสำคัญไปมัวแต่ทำงานด่วนไอ้นั่นก็ด่วนไอ้นี่ก็ด่วนไอ้นู่นก็ด่วน คนดูมันเป็นเรื่องด่วนจากคนนอกทั้งนั้น งานเราไม่ได้ทำ เสียหาย เพราะบางทีงานเนี่ยพอมันของเราเองมันค้างค้างอยู่เนี่ยมันก็ทารุณจิตใจของเราเพราะนั้นวิชาชีวิต ถึงว่าพึงทำงานของเราที่ไม่ค้างค้างงานด่วนกับงานสำคัญให้ทำงานสำคัญก่อน ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20นะก็มีการกล่าวถ้อยคำในเรื่องของความมีเมตตา นะพึงมีเมตตานะพึงอยู่ในความไม่ประมาทนะมีความเคารพความ ปรารภความเพียรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 นี้นะ ที่หลวงพี่ได้ เอามา ที่จะได้มา อ่านให้พวกเราฟังว่า ภิกษุพึงเจริญเมตตาจิตนะแม้ชั่ว ลัดนิ้วมือเดียว นะ ปฏิบัติตามโอวาทนะ คือไม่ใช่เฉพาะพระภิกษุหรอก พวกเราก็เหมือนกันนะมีเมตตาที่ในพระไตรปิฎกหลายเล่มจะบอกให้เราแผ่เมตตาไปแบบไม่มีประมาณไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ไปเถอะแผ่เมตตาไม่ได้เสียเงินด้วย นะพอเราภาวนาแล้วเราก็แผ่เมตตาแผ่บุญ นะโอ้โหแบบร่างกายถ้าเราทำเองก็พูดไม่ค่อยได้พวกเรายังไม่รู้สึกแล้วลองทำเองแล้วบางทีมันจะสู้ซ่าสู้ซ่าแบบหายเคล็ดหายเมื่อยคอหายอะไรเลยอ่ะแบบลองที่จะแผ่เมตตา ดังนั้นก็ยังมีในเรื่องความไม่ประมาทนะ คือแบบว่า เราไม่เห็นธรรมอื่นนะอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะเหมือนความไม่ประมาทนะเพราะนั้น ความไม่ประมาทเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำกุศลธรรมให้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ ในเรื่องของ เราไม่เห็นธรรมอื่น นะ เหมือนความสำคัญเหมือนความปรารภความเพียรนะ ปรารภความเพียรเนี่ยก็จะทำให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นก็เสื่อมไป ดังนั้นความมีเมตตาความไม่ประมาทนะไม่ประมาทในการทำคุณงามความดีไม่เฉพาะไม่ประมาทในการขับรถนะไม่ใช่ไม่ประมาทในการดำรงชีวิตไม่นอนดึกเกินไปไม่หักโหมไม่เครียดจนเกินไปอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายมันยังไม่ดีขึ้นก็สัตว์โลกมันย่อมเป็นไปตามกรรมนะย่อมอยู่ในหลักของโลกธรรม8นะมีสุขก็มีทุกข์มีผิดหวังก็สมหวังอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเพราะนั้น การที่เราได้มีเมตตาให้ทานเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกว่าการให้ทานนั้นก็ทำให้เรามีความรุ่งเรืองทางปัญญานะมีความสวยสดงดงามนะของหน้าตาต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ พึงมี แรงอธิษฐานทำคุณงามความดีทำบุญกุศลอธิษฐานแต่เราก็ อาจจะอธิษฐานเยอะไปแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาได้เหลือสักครึ่งก็ยังดี วันเวลาใดที่ เรา ผิดหวังนะความมีอุเบกขาธรรมมันก็ได้บังเกิดขึ้น เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะความบังเอิญมันไม่มีทุกสิ่งมันถูกกำหนดมาแล้ว นะทุกสิ่งถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเจอคนนี้รู้จักคนนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะแม้แต่คนอยู่ในรถตู้11คนตาย10คนเหลือคนหนึ่ง มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก ถ้าพูดถึงหลักธรรมแล้วในอดีตชาติเนี่ยคน10 คนที่ตาย ไปฆ่าสัตว์มาไปอะไรมาเนี่ย กรรมมันมาตามทันเขาก็ตายได้แต่คนที่ไม่รอดตายนั้นเนี่ยไม่เป็นไรเลยไม่ใช่สวมพระเราไม่เกี่ยวอ่ะไม่ใช่สวมหลวงพ่อแล้วรอดมันอยู่ที่บุญคุ้มครองเราอย่าไปเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามัน ไม่ใช่ การทำบุญกุศลมันก็ล้างกรรมเก่าได้บ้างให้จืดจางลง นะเหมือน เกลือป่น กำมือนึงเนี่ย เค็มแน่ใช่ไหม เป็นกำเนี่ยเป็นกำมือนึงเค็มแน่นอน แต่เราทำบุญเอาน้ำกระป๋องน้ำถ้วยหนึ่ง ใส่ไปเอาเกลือป่นใส่ในน้ำถ้วย มันก็จะเค็มน้อยลงแต่ถ้าเราทำบุญตั้งใจทำคุณงามความดีไม่ใช่เฉพาะต้องทำบุญหยอดตู้บริจาคไม่ใช่นะสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา นะก็เป็นบุญกุศลนะก็เปรียบเหมือนเป็นน้ำถังใหญ่ เกลือก้อนกำใส่ไปเนี่ย เกลือก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่าความเค็มมันจางลงเหมือนกับ กรรมดี มันทำให้กรรมชั่วนั้นเนี่ย มันลดน้อยลงเพราะนั้น ความยุติธรรมทางธรรมชาติก็คือกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนเรามันบางทีมันอยู่ที่จังหวะชีวิตอ่ะบางทีแบบคิดว่าโอ้ยเราทำดีมาเยอะทำไมชีวิตเราไม่ค่อยดีเลยเนี่ย มันเป็นจังหวะชีวิต คือบางทีหลวงพี่รู้สึกตื้นตันขึ้นมาไม่ใช่อะไรบางทีแบบสงสารน้องบางคนนะทำดีนะแต่ว่า แบบ เขาไม่ได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีเลยอะไรเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าความดีเนี่ยมันทำให้เกิดความสุขทำดีเถอะทำดีแล้วมันจะเกิดความสุขช่วยคนเมตตาอะไรเงี้ย นะ เกิดความสุขแน่ ถ้าความรู้อ่ะความรู้อ่านหนังสือเรียนหนังสือทำความรู้ทำให้เกิดความฉลาดแต่การฝึกฝนนั้นทำให้เกิดความสามารถ นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกมาว่าถ้าเอาความสุขมันต้องทำความดีมันถึงจะได้ความสุข นะทำความดีมัน ฉลาดมันต้องเรียนรู้นะความสามารถมันต้องฝึกฝน มันจะอาศัยพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องมีพรแสวงอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ถึงแม้ว่าเราจะยากจนอยากจะฝากไปถึงน้องๆบางท่านที่แบบว่าจนอยู่ นะทำบุญทำดีก็แล้วอะไรก็ได้ก็ยังจนก็ขอให้รู้ว่า สิ่งที่เราทำมันเป็นการปฏิบัติที่ดีแม้เราจะไม่ก้าวหน้าในทางวัตถุแต่ว่า เราก็สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าในทางจิตใจได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ขอให้ ดำรงตนเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีเหมือนที่เราได้ทำนะรักษาเกียรติยศ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะรู้จักการ ให้อภัยนะ ให้อภัย นะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นลูกคนรวยนะมันก็อาจจะเกิดมาเพื่อเสวยสุขก็ได้ นะแต่ถ้าคนลูกคนรวยนั้นเป็นคนจิตใจงดงามเอื้อเฟื้อเกื้อกูล นะเขาก็จะเป็นคนที่เกิดมาเพื่ออุปถัมภ์ก็ได้ นะ หรือเกิดมาเพื่อแสวงหาประสบการณ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นบุญนี่แหละเป็นชื่อของความสุขที่เราพึงที่จะ กระทำไปเพราะว่าบางคนแบบมีความรู้เยอะมีความฉลาดแต่เขาไม่มีความสุขเลย มัวแต่ว่าเข้าใจว่า ความฉลาดมันจะทำให้เกิดความสุขนะความฉลาดทำให้เกิดความร่ำรวยร่ำเรียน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 ทำงาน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 เครียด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 ไม่ได้มีความสุขเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความสุข ต้องมีความสมดุลในชีวิตนะ เพราะว่าบุญกรรมมันมีจริงบางคนเกิดมา ปากเบี้ยวปากแหว่งเนี่ยนะบางทีก็ ครูบาอาจารย์เขาบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าอดีตชาตินั้นแบบชอบด่าคนว่าคนอะไรต่างๆนะ คนเรานั้นเนี่ยมันเลือกที่เกิดไม่ได้นะแต่มันสามารถที่จะกำหนดภพภูมิในภพภูมิหน้าได้เราเองเราก็รู้ตัวเราดีว่า ชาติหน้าเราจะดีไม่ดีนะก็เพราะสิ่งที่เรากระทำไปในชาตินี้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่20นะให้เรามีในเรื่องความมีเมตตาความไม่ประมาท การปรารภความเพียร ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ส่วนในเล่มที่21นั้นก็จะเป็นเรื่องของการ กล่าวถึง ทานนะการให้นะการแบ่งปันปิยวาจานะวิชาชีวิตนี่ต้อง คนที่เรียนวิชาชีวิตนี่ต้องปากดีนะพูดจาไพเราะให้กำลังใจคน อย่าไปพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยาม ต่อว่าให้ร้าย นินทาอะไรอย่างนี้ไม่ดีทานปิยวาจาอัตถจริยา ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องไปประพฤติมันสมานตัตตาวางตน นะวางตนสม่ำเสมอนะคือแม้ได้ดีแล้วก็ไม่หยิ่ง นะมีความน้อมนะนอบน้อมอันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่21นะเล่มที่21ซึ่งได้มีการกล่าวไว้ในเรื่องของ สังคหวัตถุ4นะ ในหน้า373ว่าภิกษุทั้งหลายสังคหวัตถุ4นะประการนี้มี อย่างไรบ้าง1ทานการให้2ปิยวัชชะนะหรือวาจาเป็นที่รักนะคือปิยวาจา3อัตถจริยาประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์4สมานตตาวางตนสม่ำเสมอ สังหวัตถุคือ4ประการนี้แลนะ มีทานนะมีน้ำใจพูดจาดีประพฤติตนเป็นประโยชน์วางตัวสม่ำเสมอต้นเสมอปลายนะโอ้เป็นยอดคนแล้วสำเร็จวิชาชีวิตแล้วเป็นที่รักนะมีทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าใครมาคิดร้ายกับเราก็อย่างที่หลวงพี่กล่าวเรื่องกฎแห่งกรรมเมื่อวานแล้ว ถ้าเจ้าเราทำดีแล้วเจ้านายยังกลั่นแกล้งเราถือว่าเจ้านายเนี่ย ขัดขวาง กฎแห่งกรรมแล้ววันข้างหน้าเจ้านายจะต้องรับกรรมเองเหล่านี้เป็นต้น เราเป็นเจ้านายเราต้องระวัง ส่วนในเล่มที่22ก็เป็นเรื่องที่ สอนให้เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีศรัทธานะศรัทธาในคุณงามความดีนะศรัทธาในบุญกุศลนะศรัทธาในการตรัสรู้ หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นคนที่ไม่โอ้อวด นะมีปัญญานะที่สามารถชำระ กิเลสได้นะไม่เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะให้เกิดความทุกข์ใจนะหรือเกิดความอิจฉาริษยานี่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่22นะเล่มที่22ในเรื่องความ มีศรัทธานะ ก็มีในเรื่องของความเป็นผู้มีใน ปทานิยังคสูตรนะว่าเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้ไม่โอ้อวดนะเป็นผู้มีความปรารภความเพียรแล้วก็เป็นผู้มีปัญญานะคือปัญญาในการชำระกิเลสนะเพื่อถึงความสิ้นทุกข์ ต่างๆนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือเล่มที่22ส่วนเล่มที่23ก็เป็นเรื่องของ สัตบุรุษนะว่าสัตบุรุษนะบุรุษที่แบบผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลเนี่ยสัตบุรุษนั้น จะเป็นบุคคลที่ให้ทานแบบเป็นทานที่เป็นทานอันประณีตให้น้ำให้ภาชนะโภชนะหรืออาหารที่สะอาดให้ของที่ปาณีตให้ของตามกาลให้ของที่สมควรอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่23ที่ได้สอนเราว่าการให้ทานนั้นเนี่ยต้องเป็นทานที่ดีเป็นทานที่ประณีตนะมันจะได้แบบ เป็นสิ่งดีอ่ะนะถ้าเป็นทานประณีตมีความสวยงามเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่าให้มันก็อันนี้ดีแน่ในหน้า297บอกว่าสัตบุรุษย่อมให้ทานคือให้น้ำและโภชนะที่สะอาดน้ำอาหารโภชนะคือไม่ใช่ภาชนะนะภาชนะนี่มันถ้วยชามแต่โภชนะนี่คืออาหารให้ของที่ประณีต ของที่ ตั้งจากของดีอ่ะไม่ใช่แบบของจะเสียแล้วไปให้ไม่ใช่ให้ตามกาลคือตามเวลาให้ของที่สมควรให้อยู่เป็นนิจนะให้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะก็จะทำให้เราเป็นคนที่ผ่านสอบผ่านวิชาชีวิตได้นอกจากนี้วิชาชีวิตนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความอดทนนะอดทนต่อความหนาวร้อนอดทนต่อความหิวกระหายนะอดทนต่อการเหลือบยุงลมแดดหรืออดทนต่อถ้อยคำที่มันหยาบคายร้ายกาจนะอดกลั้นนะเวทนาทั้งหลายที่ เกิดขึ้นในตัวเราอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็อยู่ในเล่มที่24ของพระไตรปิฎกนะฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะ ซึ่งบอกว่าเราพึงเป็นผู้อดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายเหลือบยุงลมแดดถ้อยคำหยาบคายร้ายกาจ ใครด่าเราก็ต้องอดทนอดทนแล้วมันก็จะดีถ้าเราไม่อดทนเราใส่กลับเนี่ยมันก็พัง พึงเป็นผู้อดกลั้นเวทนาทั้งหลายอันมีในร่างกายที่เกิดขึ้นแล้ว อดทนต่อโรคภัยทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นจะเห็นครูบาอาจารย์บางทีท่าน อาพาธเนี่ยแต่ว่าท่านก็อดทนต่างๆนี้เป็นต้นและในเล่มสุดท้ายนั้นเนี่ย ผู้มีปัญญาเนี่ยนะก็เป็นผู้ที่ละ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนะ คือไม่ใจชั่วไม่วาจาชั่วนะไม่ทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรมนะประกอบด้วยโทษแล้วเนี่ยไม่ทำนะ ไม่ทำอกุศลนะทำแต่กุศลต่างๆอันนี้ก็เป็นเล่มสุดท้ายของวันนี้คือเล่มที่25หน้า378บุคคลผู้มีปัญญาพึงละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตและอกุศลธรรมและอสุรกรรมอื่นๆซึ่งประกอบด้วยโทษ ไม่ทำอกุศลกรรมทำแต่กุศลกรรมไว้มากมาย นะทำแต่คุณงามความดีนะก็จะได้เป็นสิ่งที่ดีงามงดงามนะในวันนี้พอดีพรุ่งนี้พระอาจารย์ท่านก็จะจัดดอกไม้ นิมนต์พระมาสวดมนต์นะหลวงพี่ก็เลยเดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งนะก็แบ่งบุญให้พวกเราด้วยเพราะว่าหลวงพี่ก็เลยรับเป็นเจ้าภาพจัดดอกไม้ให้ท่านนะก็เห็นเป็นบุญเป็นกุศลแล้วกันนะอย่างน้อยก็ให้จิตใจเราได้เบิกบาน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอ เดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งคุณโยม ก็ พอดีช่วงนี้หลวงพี่ก็มาที่วัดพระเจ้าเม็งราย ต้นนี้ก็เป็นต้นพิกุลอายุก็ตั้ง200 ปีแต่ว่าพอดี ก็ ผุพังอะไรไป เยอะมากแหละนะ นิดขนขยะทิ้งได้ไหมหลวงพี่ให้ 500นี่อันนี้น้องญาติโยมมานี่
ครับผมครับครับเดี๋ยว โอ
ญาติโยมมา
้
จัดดอกไม้ให้ในวันพรุ่งนี้นี่พระอาจารย์สรศักดิ์
โอ
นี่ผู้
้ ครับ
อยู่เบื้องหลังทำให้หลวงพี่ได้ไลฟ์สดทุกวันนี่
ครับครับผมครับครับครับ
นี่ นะเสาโบราณเนี่ย
โอ้
โอ้ นี่ เมื่อกี้น้องคนนี้ชุดเขียวที่เมื่อกี้บอกว่าคนเราเกิดมาเพื่อ สั่งสมบุญกุศลเกิดมาเพื่อใช้
กองนี่ใช่ไหม มันเป็นเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวมัน
กรรมทั้งหลาย นะเพราะเราไม่รู้ว่าในอดีตชาติเป็นยังไงนะนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปนะของวิชาชีวิตนะตอนที่ ดูพระเจดีย์โบราณนะ ตอนที่ 22 นะ วิชาชีวิตในวันนี้ เป็นเรื่องดีแน่นอนเป็นหนักหนาที่องค์สมเด็จขององค์พระศาสดาได้เมตตา ประทาน ความรู้ดีให้เรานั้นพึงอยู่ในความไม่ประมาทปรารภความเพียร แม่นมาด สมศักดิ์ศรีเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่มากมีให้เราพึงเป็นคนดีที่งดงามไม่มีหมู่คนจนไม่มีคนจนในหมู่คนขยันทำความดีละชั่วทำใจให้ผ่องใส เป็นผู้ให้มีวาจาไพเราะตลอดไปประพฤติเป็นประโยชน์ไซดีงามเอ่ยวางตนสม่ำเสมอนั่นมีศรัทธามุ่งมั่นในพระศาสนาสั่งสมบุญกุศลตลอดมาไม่โอ้อวด หนักหนาดีแน่เอ่ยไม่น้อมตนไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้สดชื่นกับตัวตน สหายเอ๋ยพึงให้ทานอันประณีตตลอดเอ่ยทั้งน้ำทั้งอาหารพึงสะอาด ถูกสุขอนามัยมีความอดทนอย่างมาดมั่นต่อความหนาวร้อนหิวกระหายเหลือบยุงลมแดดที่มาก้ำกายถ้อยคำหยาบคาย ให้อดทนอดกั้นอยู่ในเวทนาทั้งหลายนั้นละกายทุจริตวจีทุจริต อย่างแม่นมั่น ละอกุศลทั้งหลาย อย่างเร็วพลันสั่งสมแต่คุณงามความดีตลอดไปมีความกตัญญูกตเวทีนั่นให้สำคัญคือการอภัย อย่างมุ่งหมายคนเราเกิดมาก็เพื่อการสร้าง บุญบารมีตลอดไป หากชาตินี้โชคร้ายถือว่าเป็นการชดใช้กรรมบางคนนั้นเป็นลูกเศรษฐีเกิดมาก็เพื่อเสวยสุข เช่นนั้นนั่นแต่หากมีใจกรุณาพันธ์เขาก็ย่อมเกิดมาเพื่ออุปถัมภ์ต่อผู้คนหรือเพื่อแสวงหาประสบการณ์บุญนั้นเป็นชื่ออันเหมาะสมบุญเป็นเรื่องความสุขไม่ตอมตรม รู้ฉลาด รู้อารมณ์รู้จิตใจบุญสมดุลนั้นก็ย่อมจะดีแน่ ย่อมเที่ยงแท้ในกฎแห่งกรรมได้ คนชอบพูดจาที่หยาบคายหรือพูดจานินทาไซ ปากอาจเบี้ยวเอ่ย เพราะฉะนั้นถึงเราอาจไม่ก้าวหน้าไม่ร่ำรวยล้นฟ้า สหายเอ๋ยแต่ขอให้เราเจริญก้าวหน้าในจิตใจตลอดไปเลยให้ทาน ด้วย ความงดงามตะการตามีแรงอธิษฐานที่มุ่งมั่นมีอุเบกขาธรรมตลอดเช่นนั้นหนา เมื่อทำบุญแล้วย่อม คาดแคล้วต่อภัยทั้งหลายนาแม้รถตู้11คันยังรอดอยู่คนเดียว กรรมล้างกรรมนั้นมีอยู่เป็นแน่ขบวนการยุติธรรมตามธรรมชาติที่แท้คือกฎแห่งกรรมได้ขอให้เรามีจังหวะชีวิตตลอดไปเรียนรู้วิชาชีวิตไซ เพื่อความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายนะที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกตั้งแต่เล่มที่20ถึงเล่มที่25ในส่วนที่หลวงพี่คัดเอามาเกี่ยวกับวิชาชีวิต ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่วัดพระเจ้าเม็งรายนี้ขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร